Welcome to a little bit podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ A Little Bit Podcast ครับ A Little Bit Podcast เป็นรายการที่นำเสนอแง่มุมของการทำอะไรบางอย่างทุกๆวัน แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่หากเราลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอ ย่อมสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตได้ครับ ดำเนินรายการโดยผมเฟรมดรุวัฒน์ใน อี พี นี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการไปลงมือทำตามเป้าหมายเลยนะครับ แค่คิดถึงมันเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้วครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องนึงก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย หลายๆคนที่ตั้งเป้าหมายว่าตัวเองจะลดน้ำหนัก ตัวเองจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ย หลายๆคนมักจะล้มเหลวกับเป้าหมายการลดน้ำหนักและการออกกำลังกายตรงที่ ขี้เกียจออกกำลังกาย เหนื่อย แค่คิดถึงว่าตัวเองจะไปออกกำลังกายเนี่ย มันก็เหนื่อยแล้วอ่ะมันต้องเปลี่ยนชุด มันต้องเปลี่ยนถุงเท้า มันต้องไปออกกำลังกายเสียเหงื่อเหนื่อย ต้องขับรถไปฟิตเนสเจอคนเยอะรถติดนู่นนี่นั่นนี่ดูยุ่งยากไปหมดเลยเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าไอ้สิ่งนี้แหละ มันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จและสิ่งนี้มันคืออะไร นั่นก็คือภาพของความรู้สึก เวลาที่เราคิดถึงเป้าหมายของตัวเองครับ หลายๆคนเนี่ยเวลาคิดถึงการออกกำลังกายเนี่ย เราก็จะรู้สึกเหนื่อยละแค่แค่คิดถึงมันเอาจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงการไปออกกำลังกายจริงๆเลยนะ แค่คิดถึงมันเราก็รู้สึกเหนื่อยละ เรารู้สึกว่าไอ้การพาตัวเองไปฟิตเนสเนี่ย บางทีมันก็ยากนะเว้ย บางที มันก็ยุ่งยากอ่ะ เราต้องเปลี่ยนชุด เราต้องขับรถ เราต้องไปแบกเหล็กหนักๆ ให้เหงื่อออก ให้ทรมานกล้ามเนื้อ ดูแล้วมันดูไม่มีความสุขเลยอ่ะ เออ ดูแล้วมันดูแบบ ไม่เห็นจะมีความสุขเลยวะ ใช่ไหม และไอ้วิธีคิดแบบนี้แหละ มันทำให้เราเนี่ย ล้มเลิกง่าย มันทำให้เรา เหนื่อยตั้งแต่ในหัว พอเราเหนื่อยตั้งแต่ในหัวแล้ว เราก็ไม่อยากไปละ พอไม่อยากไป เราก็ไม่ไป ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้ลงมือทำตามเป้าหมายของตัวเอง วันนี้ก็เลยจะพามาทำความเข้าใจหรือว่าพาไปดูกันหน่อยว่าไอ้ความคิดที่มีอยู่เนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไงให้เราเนี่ยพาตัวเองไปทำตามเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับผม ซึ่งก็ต้องมาทำความเข้าใจมันแหละว่า เอาจริงๆแล้วไอ้ความเหนื่อยที่เราพูดถึงหรือว่าเราคิดเนี่ยมันมีอยู่ไหม สำหรับมุมมองของผมบอกตามตรงว่ามันมีอยู่ มันมีอยู่จริงๆไอ้การที่เรา คิดว่าการพาตัวเองไปออกกำลังกาย การพาตัวเองไป ยกเหล็กหนักๆเนี่ย มันยากมันเหนื่อยเนี่ยมันมีอยู่จริง ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับผมการที่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปออกกำลังกายเนี่ยมันยุ่งยากและใช้พลังงานมากกว่าการไม่เปลี่ยนไหม ใช่เออมันยุ่งยากกว่ามันมีขั้นตอนมากกว่ามันต้องทำมากกว่า การที่เราต้องขับรถพาตัวเองไปออกกำลังกายเนี่ยมันยากหรือว่ามันมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะกว่าการนอนอยู่บ้านเฉยๆไหม ใช่มันต้องใช้พลังงานมากกว่ามันยากมากกว่า การที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในฟิตเนส ต้องไปแบกเหล็กหนักๆต้องไปเหงื่อออกต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมร้อนๆเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยมันยากไหมมันเหนื่อยไหม ใช่มันเหนื่อยกว่าการนอนอยู่บ้านเฉยๆดู Netflix แน่นอนครับมันเหนื่อยกว่าจริงๆและความเหนื่อยหรือความยุ่งยากพวกนั้นเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่ามันมีอยู่จริง มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับผมเพราะว่าเราใช้พลังงานไปกับสิ่งพวกนั้นเนี่ยมากกว่า การที่เราพาตัวเองไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสมันใช้พลังงานมากกว่าการนอนอยู่บ้านเฉยๆแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดครับเพียงแต่ว่าถ้าหากเรามองเห็นวิธีคิด ตรงเพียงแต่หากเราโฟกัสกับเรื่องความยากๆของการลงมือทำตามเป้าหมายความเหนื่อยของการไปออกกำลังกายแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีภาพลบๆกับ เป้าหมายของเราพอมันมีภาพลบๆที่ฝังผูกติดกับเป้าหมายของเราเนี่ยเวลาที่เราคิดถึงการไปออกกำลังกายทีไรเราก็จะรู้สึกเหนื่อยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะนี่คือที่มาของคำว่าแค่คิดก็เหนื่อยแล้วคือพอเราคิดถึงมันบ่อยๆพอเรามองเห็นถึงความยากความลำบากของการไปลงมือทำตัวเราเองเนี่ยก็จะผูกความเหนื่อยยากความลำบากเกี่ยวกับเป้าหมายของเราไปซะดื้อๆเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นการทำงานปกติของสมองมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดครับเพียงแต่ว่าหากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าต้องการที่จะไปลงมือทำตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจมันนิดนึงว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงนะ ไอ้การเปลี่ยนวิธีคิดนั่นก็คือการเพิ่มพลังบวกหรือว่าเพิ่มภาพบวกๆให้กับความฝันให้กับเป้าหมายของตัวเองและไอ้ภาพบวกๆนั้นน่ะเราก็ต้องอ้างอิงจากความเป็นจริงด้วยไอ้ความเหนื่อยยากของการไปลงมือทำตามเป้าหมายเนี่ยมันคือเรื่องจริงไหมมันคือเรื่องจริงดังนั้นถ้าหากเราจะเพิ่มพลังให้กับ ความฝันของเราการไปลงมือทำความฝันของเราเนี่ยเราก็ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกัน วันนี้ก็จะมาพูดถึงแหละว่าแล้วไอ้การไปลงมือทำตามเป้าหมายของเราเนี่ยมันให้อะไรบ้างผมยกตัวอย่างเรื่องเดิมนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะถ้าสมมุติว่าเราพาตัวเองไปอยู่ที่ฟิตเนสแล้วเราพาตัวเองไปออกกำลังกายแล้วสิ่งที่เราได้นั่นคืออะไรสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมันคืออะไร อย่างแรกเลย คนที่ตั้งเป้าหมายที่จะลดน้ำหนักก็คือคนที่อ้วนใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยไม่มีความมั่นใจอยากสวยอยากหล่อ อยากที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันดูดีนะอยากได้ความรู้สึกตรงนี้หรือเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยการที่เราไปออกกำลังกายหรือไปทำตามเป้าหมายเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันทำให้ เราเนี่ย ได้เข้าใกล้เป้าหมายของเรามากขึ้น มันทำให้เราภูมิใจในตัวเองเว้ย หลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่า เรามีเป้าหมายเรามีความฝันเราต้องการจะลงมือทำพอเราไปอยู่ที่ยิมเราไปอยู่ที่ฟิตเนสแล้วเนี่ยพอเราหลังจากเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึก proud กับตัวเองนะเว้ยเราจะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ทำลงไปเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดอ่ะฉันได้ลงมือทำตามเป้าหมายของตัวเองฉันได้เข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆก็ตามแต่ฉันก็ได้ก้าวเข้ามาแล้วนะ ฉันก็ยังอยู่บนเส้นทางของการลงมือทำตามเป้าหมายฉันยังอยู่บนเส้นทางของการประสบความสำเร็จอยู่เพราะฉันลงมือทำมัน นี่คือสิ่งที่มันเป็นความจริงเกี่ยวกับเป้าหมายของเราเว้ย การที่เราพาตัวเองไปออกกำลังกายได้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะ วันนี้ก็มีความภูมิใจกับตัวเองมากขึ้นนะ พราวในตัวเองละพอมันพราวกับตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เรามองเห็นว่าเราอยากทำมันอีก เออดังนั้นเนี่ยการที่เราจะลงมือทำตามเป้าหมายของมันคอนเซปต์ของมันก็คือเราจะ boost up ตรงนี้โดยการที่เราหาความจริงหาข้อเท็จจริงว่าหากเราไปลงมือทำตามเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยมันจะ ดีกับชีวิตยังไงมันดีต่อตัวเรายังไง อย่างการออกกำลังกายหนึ่งภูมิใจในตัวเองละสองฉันสวยขึ้นนะเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยสวยไม่สวยไม่รู้อะในการส่องกระจกอะแต่ความรู้สึกของเราจริงๆนะตอนนั้นก็คือเฮ้ยกูรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีความมั่นใจมากขึ้นนะเว้ยเฮ้ยกูแบบหล่อขึ้นนิดนึงอะรู้สึกแบบส่องกระจกแล้วผิวเด้งๆยังไงไม่รู้ว่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จทั้งที่ตัวเท่าเดิมนะน้ำหนักเท่าเดิมแต่รู้สึกอะรู้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกได้ว่าฉันฉันรู้สึกอย่างนี้อะเออนั่นคือคือการหาข้อเท็จจริงที่มันเป็นสิ่งที่มันจริงกับตัวเองมากที่สุดเพื่อที่จะมาเพิ่มพลังบวกให้กับเป้าหมายของตัวเราเอง หลายๆครั้งพอเรารู้สึกลบกับมันมากๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเคยชินเพราะเรารู้สึกลบกับเป้าหมายเราก็ไม่ลงมือทำตามเป้าหมายแล้วมันก็จะกลายเป็นความเคยชินที่เรายอมรับมันไปซะดื้อๆว่าฉันคงทำมันไม่ได้แล้วล่ะเช่นเดียวกันกับการทำให้เป้าหมายของเรามันกลายเป็นความเคยชินเหมือนกันการลงมือทำตามเป้าหมายให้กลายเป็นความเคยชินก็คือฉันลงมือทำแล้วฉันมีความสุขกับมันอ่ะมันจะยุ่งยากมันจะเหนื่อยมันเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะเว้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะฉันได้ความภูมิใจฉันได้ความพราวฉันได้สิ่งที่มันเป็นกำลังใจให้ฉันทำต่อไปและฉันรู้สึกดีทุกครั้งเลยหลังจากที่ฉันออกกำลังกายแม้ว่าตัวฉันเองจะเพลียจะเหนื่อยจะเมื่อยเปื่อยมากเลยแต่ฉันก็รู้สึกภูมิใจกับมันนะเว้ยเออฉันรู้สึกว่านี่แหละ สิ่งที่ฉันต้องการฉันพยายามทำตามความฝันของฉันอยู่แล้วเวลาที่ฉันลงมือทำจันอ่ะ ฉันโคตรมีความสุขแหละ ตรงนี้แหละครับคีย์หลักเลย คือหาความสุขในการลงมือทำเป้าหมายให้ได้ แล้วคิดถึงมันบ่อยๆ พยายามโฟกัสที่มัน พยายามที่จะมองหาว่าเวลาที่เราลงมือทำตามเป้าหมายแล้วอะไรที่ทำให้เรามีความสุข อะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะลงมือทำมันต่อ นี่คือสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ย สามารถลงมือทำตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับผม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่สิ่งเดียวนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งที่พอเรามองเห็นพลังบวก ของการลงมือทำตามเป้าหมายของเรา เรารู้แล้วว่าในการที่เราไปลงมือทำตรงนั้นมันทำให้เราได้รับความสุขบางอย่างอ่ะ เราก็จะอยากทำมันมากขึ้นครับ แล้วก็ฝึกคิดถึงมันบ่อยๆครับ ว่าทุกครั้งที่เรา จะไปทำตามเป้าหมายแล้วมันรู้สึกเหนื่อยอ่ะ มันรู้สึกไม่อยากทำอ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วย มันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นความสุขในการลงมือทำตามเป้าหมายของได้มาก สำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับการลงมือทำอย่างไรให้ต่อเนื่องเนี่ย ผม มีเรื่องราวดีๆจะมานำเสนอใน A Little Bit Podcast แน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม ถ้า อี พี นี้เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้ทริคได้สิ่งที่จะสามารถปรับใช้กับตัวเองได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม